สวัสดีครับ KHETTY Channel ครับผม ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะครับผมมา ไหว้ย่าโมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนด้วยเนาะ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นแบบจัดงานตรุษจีนนะนี่ นี่เห่า festival นะครับผม เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้นะครับ ไปไหว้ย่าโมกันครับผม ไม่ได้มาไหว้หลายปีแล้ว จะ10 ปีแล้วมั้ง โอเคครับ เอาเบสชีวิตมึงมืดมน
มื่นเนี่ย
ชีวิตมืดมนใช่ไหมไป จะได้สว่างสวย เอาของเบสด้วย
อ๋อนี่แม่ลูกเอาไปน้ำหนึ่ง
เอาแค่นี้ไม่ได้เหรอ
แสบตา นี่ครับ ไปครับ ไปไหว้ย่าโมกัน คนก็มาไหว้เยอะเหมือนกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวไหว้ย่าโมก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ PM 2.5 ใช่ไหมครับ เขาก็ไม่ให้จุดธูปนะครับ เพื่อลดภาวะโลกร้อนนะครับ อากาศเป็นพิษอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าดีนะครับ เอามี ทอง ครับ เพราะว่าบ่ให้จุดอันนั้นครับ กัดติด โอเควางไว้ เอาแม่ไทย
ก็ได้ <laughs> เอาเรียนนี้ไปใส่ <laughs> เอา
แม่ถ่ายอะไรของแม่เนี่ยทำไมเห็นแต่เสื้อ
เอาแม่ก็ถ่ายคุณเอา
โอเค ขอบคุณครับ ครับเรียบร้อยไปหัวหน้า เอาวางไว้ซื้อๆบ่เพิ่นให้ล้างไว้ซื้อบ่ อ๋อนี่เดเบส นี่เอามาเติมนี่ ใช่แมนเอามาเติมนี่ ควรเลียวเทพนหาน ของเกียงโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปพร้อมบ่ ไป ไทยมาไทยให้ ไปยืนเดี๋ยวไทยให้พ่อไปไทยบ่พ่อ
พอใส่เกือบแล้ว
โอ้ยถอดก็ได้เขาเดียวนึงเนี่ยบ่หายดอกเดี๋ยวเฝ้าให้เกือบ <laughs> อยากเกือบหายเหรอ เรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนี้ก็จะไปหาอะไรกินแถวๆนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันไป
อันนี้ก็คือมาบนนะครับ มาบนย่าโมมาขออะไรสักอย่างพอประสบผลสำเร็จที่ได้ในสิ่งที่ขอก็มาแก้บนด้วยการ ลำโคราชนะครับผม โดนัทเมืองย่าปุเหลียว อ้าว
แม่ก็เพื่อนเขาน่ะ
แซ่บเลย ขอบใจ
เยี่ยม
เยี่ยมของป้อมตำรวจนี่บ่
ใช่จ้ะ
ไปกินข้าวครับผมยันเดี๋ยวจ่ายเงินเอากระเป๋าไว้นี่เด้อ โอเคไปกินเขาครับผม
อาหารตามสั่ง
กล้องเขา ไม่ หอดกล้องเขา โอ้นี่กล้องเขากล้องเขา กล้องเขา เอายังคนไหน
โอ้น้ำตกลาบบ่มีลูก
เอาลา
เอาอะไร
ข้าวหลามหมู
เอาลาบกับน้ำตก
ชุบหน่อไม้ก็มี
ซุปหน่อไม้ไหมคะ
ซุปหน่อไม้ นี่ความหมู
นี่ผัดหมี่
อันนี้แกงเห็ดมั้ง โอ้อันนี้แกงอ้อม
ต้มแซ่บ
ลายอยู่ตัวนี้
อมหมูอมเนื้อ
ต้มหมู
เดี๋ยวไปนั่งรอเรื่องสั่น นั่งใช้ก็ได้หรอวะ
เอาตัวมาอีก แต่ต้องผมไงซื่อๆเหรอ
ตัว
หวานย่างดีแล้วเนาะ
ปลาดุกย่าง แคบหมูจากบาทเบียด
โอ้โหเดี๋ยวสองห่อหา
10 บาท
สองห่อหาฮะ มึงดูสิมึงดู
ลงแซ่บ
โอ้หวานเจี๊ยบ
ใส่กระปูความ
ปูปลาร้าเนี่ย
แซ่บอยู่ มาแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยน้ำตกบ่เนี่ย
ตกกันแล้ว
แล้วก็ลาบหมูโอ้ย ซิมน้ำตกเลยเนี่ย
ยอง นี่ ผม โดนคนเหรอ
แซ่บอยู่ชิมลาบเนาะ
มันไม่มีผักอ่ะ
มีบักแตงหรือหรอสำเร็จละครับ
ปลาไปก่อน กำลังไม้
เขาไม่ต้องซื้อพกมาแตะบ้าน
ครับ
มาอีกแล้วตำเอียงเบ็ด
ทำปลา
ตำปลา
เกลือ
แซ่บป่ะแม่
แซ่บ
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 ตำปลาไม่ได้เบ็ด
กรอบอันนี้กรอบ
ของเจียง
ของเจ๋ง
แก ตำปลาแซ่บอ่ะ มีเห็ดบ่ มีเห็ดแสดงว่าอยู่ในป่าของแท้ตำทะเลนี่ต้องมีไอ้ปะการังของแท้ตำทะเล
มีทุกอย่าง กูเคยกัน
ตำปลาแซ่บตำปลาแซ่บไปเถอะ
สบายตรงครับ
มันแซ่บมันแซ่บ หอย
เอาปลา ปลาไปก่อนไปก่อนเนี่ยนี่ละปลา
แม่ใจป่ะ
แม่จ่ายตัว
ขอบคุณครับ มุ่งหน้าสู่ห้วยแถลงเรียบร้อยแล้วตรงนี้ค่าใส่ใจทั้งหมด310 บาทป่ะ ครับผมแม่เป็นคนจ่ายครับต้องขอบคุณ ด้วยนะครับนี่เป็นเจ้ามือครับผมไปจอดปั๊มนะเบี้ยอยากกินกาแฟร้านนั้นปะ โอเคป่ะ ไปครับ ก๋วยเตี๋ยวกะลาเฮ้ย
เขาไม่ได้ใส่ถ้วยเดี๋ยวเขาใส่กะลา
เขาใส่แมนเขาใส่กะลาบางหัน
ตัวตั้งก็มองอยู่
โอ้คนหลายนี่ล่ะ
เออใส่กระไรดีอ่ะ
เอ้ากะว่าอยู่แหม่ เป็นความดัน
เดี๋ยว
เก่ง